ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศรานิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง เพลิงสวาทเจ้ามาเฟีย ประพันธ์โดย วรดร ให้เสียงบรรยายโดย พิศราญ บทที่ 24 ประพจน์อ่อนใจกับพฤติกรรมของว่าที่ลูกเขย ชายหนุ่มผู้เคร่งขรึมเวลาอยู่กับงานที่ทำ แต่เมื่ออยู่ใกล้ลูกสาวท่าน เขาผู้นั้นกลับดูอ่อนโยนขึ้น ทะลึ่งทะเลนหื่นห่ามผิดกับภาพลักษณ์ที่อยู่ต่อหน้าทุกคน แววตาเฉียบขาดยามอยู่ต่อหน้าบรรดาลูกน้อง มันลุกโชนแสงและดูน่าเกรงขาม แต่เมื่ออยู่กับฑิฆัมพรบุตรสาว ดวงตาคู่เดิมนี้กลับอ่อนแสงลง มันดูอบอุ่นหวานฉ่ำ จนท่านคลายความกังวลในใจลงอย่างมาก ผลกระทบที่ท่านคาดการไว้ไม่มีผิดเพี้ยนไปจากที่ประเมินการไว้ไม่มีผิด ผู้คนทั่วๆไปในวงการเริ่มนอบน้อมกับท่านมากกว่าที่เคยเป็น อิทธิพลของวิกเตอร์แผ่กระจายไปทั่วทุกองค์กร ไม่ว่าจะอำนาจเก่าเขามีมากเพียงไหน อำนาจในปัจจุบันก็ไม่ได้ลดหย่อนลงเลย ถึงแม้เขาจะวางมือในธุรกิจมืดแล้วก็ตาม ตอนนี้วิกเตอร์กลายเป็นมหาอำนาจทางการเงิน เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของบริษัทน้อยใหญ่ ที่ซวนเซใกล้จะล้ม วิกเตอร์จะเข้าช่วยเหลือและฉุดให้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเขามีทั้งมันสมองและอำนาจเงินในมือ เวลาผ่านไปพอสมควร จนข่าวการแต่งงานของฑิฆัมพรหายไปจากความทรงจำของผู้คน ท่านประพจน์คิดว่ามันน่าจะถึงเวลาเสียที เพราะทุกวันนี้วิกเตอร์ก็เปิดเผยเรื่องส่วนตัวระหว่างตัวเองกับบุตรสาวท่านไม่ใช่น้อย จึงคิดว่าน่าจะถึงวาระสำคัญเสียที จะได้ไม่ต้องปีนหน้าต่างหากันในเวลาค่ำคืนทุกครั้ง หากฑิฆัมพรกลับมานอนพักที่บ้านหทัยวัน
พ่อว่าถึงเวลาแล้วมั้ง ฟ้ากับวิกเตอร์น่าจะแต่งงานกันเสียที ควงกันไปควงกันมา มันเสียชื่อลูกนะ ยิ่งไอ้มาเฟียบ้านั่นมีข่าวเสื่อมเสียเรื่องผู้หญิง เดี๋ยวคนทั่วไปจะมองลูกเป็นแบบผู้หญิงพวกนั้นนะลูก
วิกเตอร์เขาขอทุกวันแหละค่ะ แต่ฟ้ายังไม่พร้อม รอให้ข่าวมันซามากกว่านี้อีกสักหน่อย อีกอย่างฟ้ายังไม่ได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาเลยสักนิด ถ้าแต่งงานคงเหมือนถูกขังกรง แต่บ้านั่นคงไม่ยอมให้ฟ้าทำอะไร เสียงขุ่นๆของบุตรสาวตอบ เธอยกแก้วกาแฟในมือขึ้นจิบก่อนจะรีบวางลงบนโต๊ะ และวิ่งไปอาเจียนที่อ่างล้างมือหน้าดำหน้าแดง
ใครอยู่แถวนี้หายาดมยาหม่องมาหน่อยสิ ยายฟ้าเป็นอะไรไปลูก
ท่านรีบลุกจากที่นั่งไปยืนลูบบริเวณหลังของบุตรสาวด้วยความเป็นห่วง เกิดอะไรขึ้นคะคุณพี่ คุณหญิงสุพิชชาวางถาดอาหารในมือลงบนโต๊ะ เธอรีบเข้ามาดูอาการของฑิฆัมพรอีกคน เหม็นค่ะคุณแม่ ฟ้าเหม็นกาแฟ เธอพูดเสียงอ่อยๆตอบบุพการี ดวงหน้าหวานซีดเผือด และผะอืดผะอมอยากจะคายของในท้องออกมาอีก ไรผมเปียกชุ่มไปด้วยเม็ดเหงื่อ ลมหายใจหอบโยน เหม็นกาแฟ เหม็นอย่างอื่นด้วยไหมลูก คุณหญิงสุพิชชาซักถามเพิ่มขึ้น เมื่อเธอสงสัยในอาการที่ฑิฆัมพรกำลังเป็น เอ อาการมันคุ้นๆค่ะคุณพี่ เหมือน
เหมือนอะไรคุณหญิง
ท่านประพจน์ถาม ความสงสัยมีเต็มกระแสเสียงนั้นเลย
คงจะยื้อเวลาไว้ไม่ได้อีกแล้วล่ะค่ะ ตามใจยายฟ้าจนเกินเหตุเสียก่อน ดูสิ อาการเหมือนคนท้อง อย่างนี้ต้องเร่งจัดงานแต่งงาน ก่อนที่สภาพร่างกายจะฟ้องมากไปกว่านี้ ไหนๆก็ล่วงเลยมาขนาดนี้ ใครจะนินทาว่าร้ายอะไรก็ช่างเขาเถอะ ตัวเราชีวิตเรารู้ดี ปากหอยปากปูจะว่ากล่าวอะไรก็ช่างเขา ท้องยายฟ้าท้องเหรอคุณหญิง
น่าจะค่ะคุณพี่ สงสัยจะได้อุ้มหลาน คุณหญิงสุพิชชายิ้มเต็มหน้า แววตาเธอเป็นประกาย รู้สึกยินดีที่จะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ ที่กำลังจะมาถือกำเนิดในบ้านหทัยวัน ฑิฆัมพรวางฝ่ามือเหนือเนินหน้าท้อง เธอก้มลงมอง และรู้สึกถึงสายใยบางๆ ที่กำลังเริ่มต้นถักทอ และร้อยรัดคนทั้งคู่ไว้ หากเขามาถือกำเนิดขึ้นจริง ตามที่คุณแม่วิเคราะห์ มันจะเป็นข่าวที่น่ายินดียิ่ง เธอคงจะกลายเป็นคุณแม่ที่โชคดี เพราะมีพร้อมทั้งครอบครัวอบอุ่น มีความรักให้แก่กัน คงไม่มีสิ่งใดกั้นขวางโชคชะตาของเธอและวิกเตอร์ได้อีก เมื่อชายหนุ่มแสดงจุดยืนแน่ชัด เขาทำตัวเสมอต้นเสมอปลาย ถึงจะถูกคุณประพจน์คัดค้าน เขาก็ไม่หวาดหวั่น เขาแสดงให้เห็นว่าเขามั่นรักในตัวบุตรสาวของท่าน จนท่านยอมแพ้ ขอคอยดูแลบุตรสาวอยู่ห่างๆ เมื่อมีคนอาสาขอดูแลฑิฆัมพรแทนท่าน ดูเหมือนว่าจะดูแลได้ดีกว่าที่ท่านทำเสียอีก เพราะวิกเตอร์ทนุถนอมฑิฆัมพรยกให้เธอสูงค่าประหนึ่งไข่ทองคำในก้อนหินฝังเพชร บางครั้งท่านก็ยังแอบหมั่นไส้ในวิธีการที่แสนจะโอเวอร์ เมื่อวิกเตอร์แทบจะอุ้มชูลูกสาวท่าน จนเธอแทบจะเท้าไม่ติดพื้น ของฝากของขวัญของกำนัลเต็มบ้านไปหมด เมื่อไอ้หนุ่มมาเฟียร่ำรวยจนไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร มาที่บ้านหทัยวันทุกครั้ง จะมีของกำนัลติดมือมาด้วยเสมอ จนท่านอ่อนใจยกธงยอมแพ้โดยดุษฎี คุณแม่คะ
ไงยายฟ้า ไปทำอีท่าไหนถึงท้องถึงไส้ได้ล่ะ อย่างนี้จะเอายังไงต่อ ได้ถามวิกเตอร์เขาไว้บ้างหรือเปล่า
ฑิฆัมพรจนคำตอบ เธอเลี่ยงตอบคำถามนี้กับวิกเตอร์มาตลอด เพราะอยากใช้วิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมาเสียก่อนที่จะไปเป็นแม่บ้านให้เขาเต็มตัว แต่คงต้องพับเก็บความคิดเช่นนั้นเอาไว้ในลิ้นชัก เมื่อทายาทจอมแสบกำลังจะออกมาป่วนโลก ในเมื่อคุณพ่อแสบสันเสียยิ่งนัก เจ้าตัวเล็กในท้องคงแสบสันไม่น้อยหน้าคนเป็นพ่อเท่าไหร่ เมื่อสายเลือดมารินเข้มข้นเสมออยู่แล้ว
ที่รักเป็นอะไรครับ ทำไมหน้าซีด
เสียงร้องโวยวายของวิกเตอร์ เมื่อจู่ๆเขาก็โผล่พรวดพราดเข้ามา ทั้งๆที่เขาเพิ่งจะเดินทางไปดูงานที่ประเทศอื่น กว่าจะไปได้ เธอต้องใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานสองนาน หากเธอไม่ได้ไปด้วย วิกเตอร์ก็จะอิดออดอยู่แบบนี้เป็นประจำ คนตัวใหญ่ถลาเข้ามาใกล้ สองมือหอบหิ้วถุงใส่ของนานาชนิดมากมายจนเธอต้องแอบย่นปลายจมูก เซ็งพ่อเศรษฐีใหญ่ที่พักนี้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากไปสักนิด โดยเฉพาะเครื่องสำอางและเสื้อผ้าสตรี
อ้าว มาพอดีต้นเหตุ จะเอายังไง ปรึกษากันให้ดีนะยายฟ้า พ่อกับแม่จะไปรอที่ห้องนู่น ตกลงกันได้ก็ไปหาพ่อกับแม่ อย่าช้าล่ะ วันนี้พ่อมีประชุมที่พรรค ใกล้จะเลือกตั้งแล้วนะ พ่ออาจไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่
อะไรที่รัก ตกลงเรื่องอะไรกัน แล้วที่รักป่วยเป็นอะไร ทำไมพ่อกับแม่ไม่สนใจที่รักเลย ดูสิ หน้าซีดซีด ออกไปให้คุณหมอตรวจอาการสักนิดไหมครับคนดี เดี๋ยวผมให้คนของผมนัดคุณหมอให้ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลารอนาน
ไปหาหมอน่ะมันก็คงต้องไปค่ะวิกเตอร์ แต่ตอนนี้เรามีเรื่องต้องตกลงกันก่อน
ครับ ตกลงครับ ไปหาหมอกันได้เลย ระหว่างทางค่อยโทรไปนัดได้ จะได้ไม่เสียเวลา ผมเป็นห่วงที่รัก เดี๋ยวเจ็บป่วยไป ผมจะอดทำการบ้านอีกนาน ช่วงนี้ยิ่งงานรุม หากอดของหวาน เกรงว่าผมจะไม่มีแรงไปทำงานหาเงินนะสิครับ
บ้า วกกลับมาเรื่องนี้อีกแล้ว ดูเหมือนว่าอาจารย์จะงดสั่งการบ้านนานเกือบ 8-9 เดือนเลยล่ะค่ะ
อาจารย์งดให้การบ้าน ทำไมครับ ทำไมถึงงด ลูกศิษย์คนนี้ทำไม่ดีไม่ถูกใจเหรอ ทำไมถึงงดไม่เปิดโอกาสให้แก้ตัวเลยอ่ะ
อาจารย์ป่วยค่ะ เลยงดให้การบ้าน
ป่วยก็รักษาได้นี่ครับ 1-2 วันพอรับได้นะที่รัก แต่งดเป็นเดือนๆเนี่ย สงสัยจะลงแดงตายก่อน
ป่วยยาวเลยค่ะ คงต้องงดเพื่อความปลอดภัย คุณมีปัญหาอะไรหรอวิกเตอร์ ถ้าอาจารย์งดจ่ายการบ้านนานๆขนาดเนี้ย
มีสิครับ ปัญหาใหญ่ระดับอภิมหาเลยนะครับนั่น ต้องยกให้เป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติ ต้องชี้แจงโดยด่วน ไม่อย่างนั้นลูกศิษย์จะยึดอำนาจคืน เพราะฉะนั้นกรุณาช่วยไขข้อข้องใจให้เคลียร์ ถ้าอาจารย์ไม่อยากถูกปลดออกจากตำแหน่ง
ชายหนุ่มทำหน้าตึงๆเสียงแข็งๆ เหมือนกำลังคุยเรื่องใหญ่ระดับชาติอย่างที่เขาบอกจริง เธอทั้งฉุนทั้งขำ คนบ้าหื่นกาม และชมชอบที่จะชื่นชมเธอทุกครั้งที่มีโอกาส หน้าหวานใสเห่อร้อน ก่อนจะตอบเสียงอ่อนๆ รีบก้มหน้าหลบสายตาแวววาว ที่จ้องมองมาตรงๆ เพราะยังอายสายตาร้อนแรงของเขา เป็นไข้อุ้มแตงโมค่ะ ท้องจะโตอีก9 เดือน กว่าจะแฟบ เหตุผลแค่นี้ พองดให้การบ้านได้ไหมคะ
ตายห่าโรคอุ้มแตง อดสิ ยาวเลยตู
วิกเตอร์ยกฝ่ามือตบหน้าผากตัวเองแปะๆ น้ำเสียงละห้อยละเหี่ยทดท้อเมื่อคิดถึงช่วงเวลาถือศีลอดยาวๆ จนกว่าร่างกายฑิฆัมพรจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ทำไมทนไม่ได้หรอวิกเตอร์ ถ้าทนไม่ไหวฟ้าอนุญาตให้คุณมีคนใหม่ได้ค่ะ ฟ้าไม่ว่า แต่ เธอกัดฟันพูดเสียงแข็งๆ
แต่อะไรจ๊ะที่รัก
วิกเตอร์กลั้นใจถาม อยากรู้ว่าฑิฆัมพรเอ่ยปากอนุญาตจริงๆ หรือแค่คำลวง คำสัญญามีค่า หากคนที่เอ่ยปากสามารถทำได้อย่างที่เขาเคยให้ไว้ คุณคิดว่าฟ้าหมายถึงอะไรคะ เธอพูดเสียงนิ่งๆ ดวงตาวาววับ หากวิกเตอร์จะทำอย่างที่เธอเอ่ยปากไปจริง หนทางข้างหน้าคงต้องเดินคนเดียว เมื่อเธอจะไม่ทนฝืนใจ หากความรักที่เธอยกให้เขา จะมีการแบ่งปันไปให้คนอื่นๆ ก็คงต้องก้มหน้าทน
หุยแรงอ่ะ ทวงคำสัญญาเลยเหรอ ผมแย่ที่รักเล่นแค่นั้นเองครับ อดทนเพื่อลูก 8-9 เดือน คงไม่ถึงตายหรอกนา
วิกเตอร์ตอบเสียงอ่อยๆ
ไม่เอาไม่พูดเรื่องเครียดๆเดี๋ยวลูกในท้องออกมาหน้าย่น มาพูดเรื่องแต่งงานกันเลยดีกว่าที่รัก ทีนี้ล่ะ คุณหนีผมไม่ได้อีกแล้ว แต่งงานแต่งงาน
วิกเตอร์ลุกขึ้นยืน เขาพูดเสียงดังกังวานและหัวเราะร่า เมื่อฑิฆัมพรจนหนทางหนี เธอต้องรีบแต่งงานกับเขาโดยเร็วแบบไม่มีข้อแม้ เพราะสภาพร่างกายอาจจะฟ้องสายตาคนภายนอก หากยังจะดื้อด้านเหมือนเดิม
แต่งพรุ่งนี้เลยไหมที่รัก แต่งปุ๊บเข้าหอปั๊บ กักตุนไว้ก่อนเดี๋ยวจะต้องถือศีลอดยาว
ดวงตาคมดุเปล่งแสงระยิบระยับ มองดวงหน้าหวานซึ้งของฑิฆัมพรแบบมีความหมาย จนเธอสะท้านเยือก ผิวกายเต้นยุบยับ รับรู้รังสีร้อนๆที่แผ่ออกมาจากร่างกายฝ่ายตรงข้าม บ้าแล้ววิกเตอร์ จะไปเตรียมงานทันได้ยังไง พูดเป็นเล่นไปได้ เธอแกล้งดุเสียงเคร่งๆ ถ้าหากทำตามความต้องการของเขา มีหรือที่วิกเตอร์จะทำไม่ได้ เมื่อเขามีทั้งอำนาจและเงินอยู่ในมือ จนสามารถเนรมิตทุกอย่างที่ปรารถนาได้เพียงแค่พลิกฝ่ามือ คุณน่ะหื่นกาม คิดแต่เรื่องใต้สะดือ มองให้ไกลๆบ้างก็ได้ค่ะ คิดแต่จะพาฟ้าขึ้นเตียงผลิตลูกอย่างเดียว ไม่คิดทำมาหากินบ้างหรอคะ เดี๋ยวบริษัทก็ล้มไม่เป็นท่าพอดี เมื่อผู้นำองค์กรมัวแต่คลุกอยู่กับเมียนานๆ เธอบ่นเสียงกระปอดกระแปด เมื่อสามีหนุ่มขยันทำการบ้านมากเป็นพิเศษ เผลอไม่ได้หากไม่ได้อยู่ในสายตาของคุณประพจน์หรือคุณหญิงสุพิชชา วิกเตอร์จะอุ้มเธอเข้าห้องปฏิบัติภารกิจแสนหวานสถานสวง จนเป็นที่มาของไข้แตงโม ที่เธอกำลังผจญอยู่ในเวลานี้ เมื่อแม้แต่คิดคุมกำเนิดเธอยังไม่มีโอกาสคิด เพราะวิกเตอร์ตามติดจนเธอไม่มีโอกาสได้ไปหายามาเพื่อป้องกันตัวเอง
ผมทำได้นะครับที่รัก ลองไหมล่ะครับ Marry me tomorrow ขอแค่ที่รักโอเค ผมสามารถเนรมิตงานแบบอลังการให้ได้เลยนะครับ เอาให้ดังไปทั่วโลกว่ายอดชายมารินวิกเตอร์คนนี้สละโสด กับภรรยาสุดที่รักพร้อมกับทายาทรุ่นต่อไปของมาริน ที่กำลังมาป่วนโลกในอีก 8 เดือนข้างหน้า
คุณแม่แค่สันนิษฐานเองค่ะวิกเตอร์ ยังไม่แน่ใจสักหน่อยว่าฟ้าจะท้อง ฟ้าอาจจะเป็นโรคกระเพาะก็ได้ อาการคล้ายๆกันแบบนี้
ไปตรวจเลยไป
วิกเตอร์ตรงเข้ามาฉุดร่างอวบอุ่นของฑิฆัมพร เพื่อเดินทางไปยังโรงพยาบาลตรวจร่างกายให้แน่ชัด ผลออกมาจะเป็นเช่นไร ท้องหรือไม่ท้อง เขาก็จะใช้ข้ออ้างนี้เพื่อแต่งงานกับเธอให้จงได้ ไหนๆผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงก็เปิดไฟเขียวให้ เหลือแต่ตัวเจ้าสาวนี่แหละ ที่ยังดึงดันไม่ยอม จนมีสาเหตุจวนตัวแบบนี้ เขาก็จะสวมรอยยอมรับสมอ้างหน้าตาเฉย และจะไม่ยอมให้ฑิฆัมพรบิดพลิ้วเป็นอันขาด <laughs> คุณหญิงสุพิชาอมยิ้ม เธอมองตามไฟท้ายรถยนต์ทรงสปอร์ตคันหรูไปจนลับสายตา จึงผละออกจากช่องหน้าต่าง และทรุดนั่งข้างคุณประพจน์ที่กำลังขมีขมันอ่านเอกสารในมือ จนหมดความสนใจทุกสิ่งรอบตัว วิกเตอร์บังคับยายฟ้าไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ สรุปว่าลูกเราเหรอคะ ที่ยังไม่อยากแต่งงาน เห็นบ่ายเบี่ยงมาตลอด จนเกิดเหตุจวนตัวแบบนี้ขึ้น คุณเข้าใจวิกเตอร์ผิดใช่ไหมล่ะคะ หาว่าเขาไม่จัดการตามประเพณี ทีนี้รู้หรือยังล่ะคะว่าใครเป็นคนผิดกันแน่
เข้าข้างกันอีกตามเคย เขามีแต่แม่ยายชังลูกเขย มีที่ไหนแม่ยายรักลูกเขยมากกว่าลูกตัวเอง
คุณพี่ น้องไม่ได้เข้าข้างวิกเตอร์เลยนะคะ ดูลูกเราสิคะ ทำกับเขาแต่ละอย่าง มันน่าบิดให้เนื้อขาดนัก พลาดท่าเสียทีเขาแล้ว แทนที่จะรีบแต่งงานแต่งการไปให้เสร็จๆ ดูดู อ้างนู่นอ้างนี่สารพัด คุณพี่เองก็เห็น จะมาหาว่าน้องเข้าข้างพ่อวิกเตอร์เขาอีก
ผมรู้ ผมแค่เปรยให้ฟัง คำโบราณกล่าวไว้ มันมีมานานแสนนาน ตำนานลูกเขยแม่ยาย มันผิดกับคุณนะครับคุณหญิง
ลูกเขยดีๆ เราก็น่าจะสนับสนุนนี่คะคุณพี่ คุณพี่เองก็เหมือนกัน ได้เสียงสนับสนุนมาอีกพะเลอ ไม่ใช่เพราะพ่อวิกเตอร์หรือคะ คู่แข่งถึงได้ยอมหลบศิโรราบให้ตั้งแต่ยังไม่ลงสนาม สาเหตุเพราะลูกเขยคุณพี่มีนามว่าวิกเตอร์มารินไม่ใช่หรอคะ
ข่าวไวเหมือนกันนี่คุณหญิง เห็นออกแต่งานรื่นเริงสังสรรค์ โชว์เครื่องเพชรเครื่องทอง ไม่อยากรู้ว่าจะรู้ข่าวในวงการการเมืองกับเขาด้วย คุณหญิงคุณนายเขานินทาว่ายังไงบ้างล่ะ ช่วยเล่าให้ผมฟังไว้ประดับความรู้บ้างสิ ว่าเขาพูดถึงตระกูลเราว่าไง สรรเสริญหรือว่านินทาว่าร้าย
โธ่คุณพี่ ใครที่ไหนจะมากล้านินทาเราคะ มีแต่คนเข้ามาป้อยอน้องสิไม่ว่า จนน้องละเบื่อเบื่อ พวกที่ชอบประจบสอพลอ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ รู้เลยค่ะว่าคนไหนหรือใครจริงใจ หรือมาแบบตลบตะแลง คุณหญิงสุพิชชาพูดเสียงทดท้อ เมื่อผู้คนเข้ามารุมล้อมเหมือนเธอมีความสำคัญ ในเมื่อเธอเป็นตัวเชื่อมไปถึงบุคคลสำคัญที่เข้าถึงยากที่สุด เช่นวิกเตอร์มาริน
อย่าว่าแต่คุณหญิงเลย ผมเองก็เจอ
คุณพี่เจอ เจออะไรกันคะ
ก็เจอพวกที่เห็นแก่ได้ไงล่ะคุณหญิง พอรู้ว่าผมจะได้เป็นว่าที่พ่อตามาเฟียพันล้าน เตรียมยื่นข้อเสนอนั่นนี่ให้ผมเป็นทิวแถว แลกกับตำแหน่งใหญ่ๆทางการเมือง จนผมนึกเบื่อเบื่อ อยากจะวางมือเลยล่ะคุณหญิง ยิ่งรู้ว่ายายฟ้ากำลังตั้งท้อง ผมมาคิดตรองๆดู ก็คงจะดีนะ หยุดความจอมปลอมเอาไว้ให้คนรุ่นใหม่ๆ ได้แสดงฝีมือในสนามแข่งกันเสียบ้าง พวกหน้าใหม่เนี่ย อาจจะดีกว่าพวกเก๋าเกมที่มีอยู่ เพราะพวกเขาพร้อมที่จะรับใช้ชาติ พัฒนาประเทศชาติไปข้างหน้า ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่เหมือนทุกๆวันนี้
ท่านประพจน์ระบายความในใจที่มี มันอัดอั้นอยู่นานแสนนาน เพราะความจอมปลอมในสังคม กับการแข่งแย่งอำนาจมาครอง ของกลุ่มคนที่เห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเอง มากกว่าที่จะเสียสละพัฒนาประเทศชาติ ไม่สนใจว่าคนที่ได้รับผลจะเป็นเช่นไรไขว่คว้าแต่ผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง สูบเลือดสูบเนื้อประเทศ จนสังคมในปัจจุบันย่ำแย่ เพราะคนเห็นแก่ได้พวกที่เป็นเหลือบไรเกาะกินประเทศอยู่ในเวลานี้ จนคนที่มีความสามารถมีความรู้เอื้อมระอา ที่จะต้องไปสู้รบกับพวกเขา เพราะการแข่งแย่งมันแฝงไปด้วยอันตรายคุกคาม และอำนาจมืดที่อาจทำร้ายครอบครัวด้านหลังของเขา เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ไม่สนใจว่าอีกฝ่ายจะสูญเสียอะไรไปบ้าง ขอแค่ตัวเองได้รับผลประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยแค่นั้นพอ ข่าวดี หนังสือเสียงเพลิงสวาทเจ้ามาเฟียเรื่องเต็ม วางจำหน่ายในเม็บมาร์เก็ตแล้วนะคะ ราคา 259 บาท มีเนื้อหาแบบเข้าถึงอารมณ์กว่า รับประกันความฟินจุกๆแน่นอนค่ะ ใครอดใจรอไม่ไหว สามารถเข้าไปอุดหนุนเป็นกำลังใจกันได้เลยนะ เจอกันอีกทีทุก 10 โมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ